ไม่ว่าเราจะมีพื้นปูนพื้นหญ้าหรือพื้นชนิดไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะตีกรอบง่ายๆแล้วใส่ดินลงไปนั่นเองนะคะ ก็เป็นการปลูกผักที่ง่ายขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการปลูกผักมากที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นอกจากจะมาชวนทุกคนปลูกผักแล้ว หมูอ้วนจะมาพาทุกคนทำแปลงผักที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ แทบไม่ต้องใช้จอบเลยนะคะ โดยการยกแปลงผักขั้นเทพในสไตล์ของหมูอ้วนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปลงผักขั้นเทพที่จะยกขึ้นมาโดยไม่ใช้จอบจะทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับแปลงผักขั้นเทพที่หมูอ้วนจะนำเสนอทุกคนในวันนี้นะคะ ก็คือพลาสติกคลุมดินนะคะสำหรับกำจัดวัชพืช1ผืนนะคะ จะเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะ เอาแบบที่น้ำผ่านได้จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็แผ่นเชอร่านะคะ ขนาดตามความต้องการของทุกท่านได้เลย แต่วันนี้หมูอ้วนจะทำที่ขนาดความกว้าง 1 เมตร และความยาว 3 เมตรนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะเป็นข้อต่อนะคะสำหรับทำกรอบแปลงของเราให้สูงขึ้น นั้นเรามาดูกันวิธีการติดตั้งกันเลยค่ะ ไปค่ะอื่นนะคะ เราก็จะปูแผ่นพลาสติกเพื่อคลุมหญ้าคลุมวัชพืชต่างๆนะคะ โดยที่เราแทบไม่ต้องถากถางพื้นที่เลย ถ้าเรามีพื้นที่สนามหญ้าเรียบๆอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้แค่พลาสติกคลุมหญ้าปูไปที่พื้นแล้วเราค่อยติดตั้งยกแปลงกันค่ะ ปูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องตัดพลาสติกตามขนาดที่เราอยากจะได้ขนาดของแปลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งขอบเลยค่ะ การตั้งขอบของหมูอ้วนก็หมายถึงการยกแปลงให้สูงขึ้นนั่นเอง แรกนะคะ เราก็นำตัวข้อต่อที่เสียบเข้าไปในแผ่นเชอร่าของเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะตั้งขอบขึ้นมาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาอย่างนี้นะคะ เราจะวางเชอร่าบอร์ดของเราบนพลาสติกที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับกำจัดวัชพืชนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การยกแปลงในสไตล์ของหมูอ้วนคนนี้ง่ายแสนง่ายไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ผู้หญิงก็สามารถประกอบได้ง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนของการเทดินลงไปนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นดินปรุงปลูกสูตรหมูอ้วนนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะใส่ดินลงไปในนี้ แล้วก็ทำการ รดน้ำปลูกผักได้ง่ายๆเลยนะคะ ไปค่ะไปเทดินกัน เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะปลูกให้เสร็จเต็มแปลงเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันว่า พอปลูกไปแล้วเนี่ยต้นกล้าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทุกคนก็คอย ลุ้นไปกับหมูอ้วนนะคะ พรุ่งนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะเอาแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนไปดูผักที่หมูอ้วนได้ปลูกลงไปในแปลงยกพื้นสำเร็จนะคะ ที่ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้จอบ10 นาทีก็ทำเสร็จผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ว่าผักของหมูอ้วนจะเป็นอย่างไรนะคะ ที่ปลูกลงไปในดินปลูกด้วย ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบของสวนหมูอ้วนไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นซุ้มไม้เลื้อยของหมูอ้วนนะคะ เก็บทานได้หลายรอบมากแล้วไม่ว่าจะเป็นบวบเป็นถั่วหรือน้ำเต้ามอนแสนยาวลูกนี้นะคะ เดี๋ยวจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคลชัยยาเลดี้กะหล่ำปีผักชีผักสลัดนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ หมูอ้วนก็มีผักทานเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ก็โซนสวนครัวของหมูอ้วน ไม่ว่าจะเป็นแครอทมะเขือ มะนาวมะพร้าวส้มโอมีหมดเลยค่ะนั้นเราไปดูแปลงกันเลยค่ะ สวัสดีกวางตุ้งดอก ผักชีก็มีนะคะ และนี่ก็คือผักนะคะที่หมูอ้วนปลูกไปเมื่อคืนนี้นะคะ เพราะว่าหมูอ้วนได้ฉายาว่าดินวิเศษเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ผักหมูอ้วนสดชื่นมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะ ที่หมูอ้วนนำมาเสนอทุกๆคนเลย ถ้าใครอยากจะนำกรอบแบบนี้นะคะ ไปยกแปลงง่ายๆสไตล์หมูอ้วนก็สามารถทำตามได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือไม่มีอุปกรณ์ในเรื่องต่างๆนะคะ ในเรื่องของการปลูกผักเนี่ยก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้ที่ ID Line ด้านนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหมูอ้วนยินดีที่จะแนะนำให้คำปรึกษาและที่สำคัญมีอุปกรณ์และวัสดุปลูกในเรื่องของการปลูกผักไว้บริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนั่นเองนะคะซึ่งเจ้าแปลงอันนี้นะคะ ก็มีข้อดีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบง่ายติดตั้งง่ายเบาสบายเรานะคะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าเราจะมีพื้นปูนพื้นหญ้าหรือพื้นชนิดไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะตีกรอบง่ายๆ แล้วใส่ดินลงไปนั่นเองนะคะและหมูอ้วนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นไอเดียดีๆนะคะ มอบให้กับทุกๆคนในช่วงวันปีใหม่นี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในครัวเรือนของตัวเองนะคะ ปลูกผักเอาไว้ทานเองที่บ้านนะคะ โดยเฉพาะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปนี้ของหมูอ้วนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอมอบดอกไม้ในสวน